งางอน เป็นช้างป่าชื่อดัง แห่งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เคยมีชีวิตในช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ มีเอกลักษณ์ประจำตัว คืองาคู่งามที่ยาวโค้งดังวงพระจันทร์ ต้องเท้าความกันก่อนนะครับว่า เจ้างางอนตัวนี้เป็นคนละตัวกับพลายงางอน หรืองางอนจูเนียร์ที่ยังมีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้นะครับ งางอนถึงได้ชื่อว่าเป็นช้างนักเลงโต แต่จริงๆแล้วมันมีนิสัยที่คุ้นเคยกับคน ชอบออกมาต้อนรับผู้คนด้วยการยืนเตะท่าอยู่หน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยว มันยังมีนิสัยกวนๆด้วยการเข้าไปแย่งลูกฟุตบอลที่เจ้าหน้าที่กำลังเตะเล่นกันอยู่ แล้วเอาไปใช้งาแทงเล่นจนมันแบนเสียอย่างนั้น นอกจากนี้แล้วก็ยังมีวีรกรรมป่วนๆอีกมากมายที่จนถึงทุกวันนี้เรื่องราวของเจ้างางอนก็ยังถูกพูดถึงอยู่เสมอ และหลายคนที่รู้จักเจ้างางอนก็คงจะไม่มีวันลืม แต่วีรกรรมที่โด่งดังที่สุด และเป็นวีรกรรมโหดจนโด่งดังไปทั่วประเทศนั้น เกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ตัวละครหลักของเรื่องนี้มีอยู่สองคน คือพระอาจารย์ดนัยและนายวัลลภดอกไม้ ผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหา พระอาจารย์ดนัยกัลยาณธรรมโม ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เทศ เทศรังสี แห่งหนองคาย ท่านเป็นพระสายวิปัสสนาที่เคร่งครัด ท่านมักจะเดินทางไปตามป่าตามเขาเพียงลำพัง เพื่อทำสมาธิและแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายในป่า ท่านยังเคยเล่าประสบการณ์ที่เจอสัตว์แปลกๆในป่า อย่างช้างงานิน หรือช้างที่มีงาสีดำ หรือบางครั้งท่านก็ยังเคยพบเสือโคร่งเข้ามาป้วนเปี้ยนใกล้กับกลดที่ท่านปักไว้กลางป่า จนท่านแผ่เมตตาด้วยสมาธิอันแน่วแน่ สัตว์ร้ายเหล่านั้นก็ไม่มาย่างกรายเพื่อรบกวนอีก จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ พระอาจารย์ดนัยกัลยาณธรรมโม พร้อมพระเณรหลายรูปและญาติโยม โดยมีนายวัลลภดอกไม้ และคนขับรถของนายวัลลภได้พาคณะมาท่องเที่ยวพักผ่อนบนเขาใหญ่ ช่วงรุ่งสางในวันดังกล่าว พระอาจารย์ดนัยและนายวัลลภได้ออกมาเดินชมธรรมชาติบริเวณสนามกอล์ฟ และได้พบกับช้างป่าเขาใหญ่ชื่อดัง นั่นคือเจ้างางอน ซึ่งเจ้างางอนกำลังเดินหาอาหารริมชายป่าเพียงลำพัง พระอาจารย์ดนัยและนายวัลลภจึงเดินเข้าไปใกล้ๆ เพราะเห็นว่าเจ้างางอนมีท่าทีสงบ โดยพระอาจารย์ดนัยได้เดินเข้าไปหยุดตรงหน้าของงางอน แล้วยกมือขวาขึ้น ดูเหมือนว่าพระอาจารย์ดนัยกำลังแผ่เมตตาให้กับเจ้างางอน เหมือนดั่งที่ท่านเคยแผ่เมตตาให้กับสัตว์ป่ามาแล้วหลายครั้ง ทางด้านนายวัลลภเมื่อเห็นช่วงเวลาอันสวยงามนี้ จึงตั้งใจจะบันทึกภาพนี้ไว้เป็นความทรงจำ แต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ เมื่อนายวัลลภเดินเข้าไปใกล้ในระยะกระชั้นชิด แล้วก็กดชัตเตอร์ ทันทีที่แสงแฟลชสว่างวาบเข้าเต็มหน้าเจ้างางอน จึงทำให้มันตกใจบวกกับสัญชาตญาณของช้างป่า ทำให้เจ้างางอนเข้ามาใช้งวงรัดตัวพระอาจารย์ดนัยเอาไว้ แล้วฟาดท่านเข้ากับขาหน้าอย่างเต็มแรง ทางด้านนายวัลลภเมื่อเห็นเหตุการณ์เลวร้ายเช่นนั้น ก็ตกใจร้องเรียกให้คนช่วย ทันใดนั้นเจ้างางอนก็ปล่อยร่างพระอาจารย์ดนัยลงบนพื้น แล้ววิ่งเข้าหานายวัลลภทันที นายวัลลภไม่มีทางจะวิ่งหนีความเร็วของช้างในระยะกระชั้นชิดได้ทัน เจ้างางอนก็ตวัดงวงรัดตัวเขาเอาไว้แน่น แล้วฟาดเข้ากับต้นไม้ใหญ่ซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้ง ส่วนพระสงฆ์และเณรกับคนขับรถของนายวัลลภได้ยินเสียงร้องก็รู้ว่าเกิดเหตุร้าย จึงพากันรีบวิ่งเข้าไปดู ภาพที่เห็นคือเจ้างางอนใช้ขาหน้าของมันขุดดินลงไปเป็นหลุมตื้นๆ แล้วใช้งวงลากร่างของพระอาจารย์ดนัยลงไปในหลุม จากนั้นมันก็ใช้เท้าหน้าเหยียบลงไปบนตัวท่าน มองดูคล้ายกับจะฝังร่างของพระอาจารย์ดนัย แต่ความจริงแล้วมันอาจทำไปเพราะสัญชาตญาณของสัตว์ป่าที่เราไม่อาจคาดเดาได้ ต่อมาตอนที่เจ้าหน้าที่และหน่วยกู้ภัยมาถึง ทั้งสองก็เสียชีวิตไปแล้ว เจ้าหน้าที่อุทยานได้ช่วยกันไล่เจ้างางอนกลับเข้าป่า เจ้างางอนจึงพาร่างที่ใหญ่โตของมันหายลับกลับเข้าไปในป่าอันรกทึบ หลังจากการชันสูตรศพของทั้งสอง ร่างของนายวัลลภแหลกเหลวอย่างน่าสยดสยอง ส่วนพระอาจารย์ดนัยภายนอกไม่มีบาดแผล มีเพียงเลือดออกทางจมูกเล็กน้อย แต่เมื่อทำการตรวจสอบโดยละเอียดจึงพบว่ามีกระดูกหักหลายจุด รวมถึงกะโหลกศีรษะร้าว เมื่อตรวจสอบหาวัตถุในที่เกิดเหตุ ก็พบกล้องของนายวัลลภตกอยู่ โดยไม่ได้รับความเสียหาย หลังจากที่ญาติของผู้เสียชีวิตได้นำกล้องไปให้ร้านถอดฟิล์มออกมาล้าง จึงพบภาพสุดท้ายที่นายวัลลภลั่นชัตเตอร์ ก่อนจะเกิดเหตุการณ์อันน่าสลดนี้ขึ้น หลังจากเหตุการณ์นี้ เจ้างางอนก็ใช้ชีวิตอย่างปกติตามธรรมชาติของมันบนป่าเขาใหญ่เป็นระยะเวลา หก ปี จนกระทั่งเมื่อต้นเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็มีข่าวร้ายที่สะเทือนใจกลุ่มคนในวงการอนุรักษ์ช้างป่าอย่างมาก นั่นคือเจ้างางอนช้างชื่อดังแห่งเขาใหญ่ถูกฆ่าตายแล้ว โดยคาดว่าพื้นที่สังหารน่าจะเป็นบริเวณทุ่งงูเหลือมน้อยที่ห่างจากที่ทำการอุทยานเพียง ยี่สิบ กิโลเมตร การสังหารครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นหลังจากมีใบสั่งจากอิทธิพลมืด โดยมีทีมพรานจากโคราช ซึ่งชำนาญในพื้นที่เข้าไปเป็นหน่วยแรก แต่ไม่สามารถล่าเจ้างางอนได้ ต่อมาทีมชุดใหม่จากอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นพรานมือฉมังอีกสามคน จึงเข้าไปแทนที่พร้อมด้วยอาวุธปืนไรเฟิลและปืนยิงเร็ว คราวนี้จึงล้มงางอนได้สำเร็จ เมื่อพรานล้มเจ้างางอนได้แล้ว ก็ทำการถอดงาคู่งามทั้งสองข้าง ส่งถึงมือเจ้าของใบสั่ง ซึ่งคาดว่าเป็นกำนันผู้มีอิทธิพลในอำเภอกบินทร์บุรี โดยรับค่าจ้างเป็นเงินจำนวน สองแสน บาท ตามน้ำหนักงา ยี่สิบแปด กิโลกรัม แล้วงาคู่นี้ก็ถูกส่งต่อให้กับนายทุนใหญ่ในกรุงเทพ ด้วยราคาที่เพิ่มขึ้นถึง สองล้านบาท และได้นำออกนอกประเทศ สู่ปลายทางที่สหรัฐอเมริกา ในขณะที่ร่างของเจ้างางอน ช้างชื่อดังคู่ผืนป่าเขาใหญ่ ก็เน่าเปื่อยสลายไปอย่างไร้ค่า อยู่ที่ทุ่งงูเหลือม เป็นการปิดตำนาน เจ้างางอน ช้างนักเลงโตแห่งเขาใหญ่ พร้อมกับเรื่องราวของอิทธิพลมืด ผู้พรากชีวิตของมันไป ก็เลือนหายไปตามกาลเวลา โดยไม่มีใครได้รับโทษ ในขณะนั้นคำสัมภาษณ์จากเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็ยังปฏิเสธที่จะพูดถึงการตายของเจ้างางอน โดยเล่าเป็นเสียงเดียวกันแบบหนังคนละม้วน นั่นคือเจ้างางอนได้สู้กับช้างพลายอีกตัวที่ชื่องาเบียง จนได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วหนีเข้าป่าลึกไป แล้วจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบเห็นมันอีก จนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของเจ้างางอนก็ยังคงเป็นที่กล่าวถึง ให้คนรุ่นหลังอย่างเราได้เรียนรู้และศึกษาเรื่องราวของมัน ได้มาวิเคราะห์ และถกเถียงกันยังไม่รู้จบ